คุณจำไว้นะ ถึงแม้คุณจะได้รับเงิน Tax refund คืนจากเคาน์เตอร์ในเมืองแล้วก็ตาม สุดท้ายนะครับ คุณก็ต้องไปทำ Tax refund ที่สนามบินอยู่ดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มี Custom stamp แล้วก็ส่งเอกสารคืนกลับมาให้บริษัทต้นทาง เขาก็จะเรียกเงินคืนจากบัตรเครดิตที่คุณไปการันตีเอาไว้ ตอนที่คุณรับเงินสดนั่นแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไกด์เต้ยไดอารี่นะครับ วันนี้มีคำถามจากทางเพจนะครับนะสอบถามมาว่า ขอสอบถามหน่อยค่ะ ที่มิลานอิตาลีมีที่ทำ tax refund ตรงนั้นเลยไหม แบบไม่ต้องไปทำที่สนามบิน หรืออิตาลีที่ไหนก็ได้ค่ะ พอดีไม่ได้กลับจากสนามบินอิตาลี เลยช็อปเสร็จแล้วอยากได้ tax คืนสำหรับคำถามนี้นะครับไกด์เต้ยต้องถามก่อนว่า คุณเนี่ยกลับจากสนามบินไหนนะซึ่งผมก็ได้มีการสอบถามกับทางเจ้าของกระทู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะซึ่งพี่เขาก็กลับจากสนามบินเวียนนาที่ประเทศออสเตรียนะครับนะซึ่งในสนามบินเวียนนาของออสเตรียเนี่ยพี่เขาสามารถไปทำ tax refund ได้เลยนะที่นั่นที่สนามบินนั้นนะแต่ว่าเนี่ยที่สิ่งที่พี่เขาต้องการนั่นก็คือทำในอิตาลีเลย และได้รับเงินคืนเลย เขาบอกว่าเขารู้ว่ามันมีเคาน์เตอร์รับเงินนะแต่ว่าเคาน์เตอร์เนี่ยรับเงินแล้ว ก็ถือว่าจบใช่ไหม จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเคาน์เตอร์รับเงินที่เขาไปบริการในเมือง ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Global Blue ก็ดี หรือว่ายี่ห้อ Tax Free ก็ดีเนี่ยท่านสามารถรับเงินสดคืนได้ที่นั่นเลยก็จริง แต่เขาจะขอ credit card การันตีเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันว่า เมื่อวันที่ท่านกลับ ท่านจะต้องเอาเอกสารเนี้ยไปให้ Custom Stamp ยืนยันว่าท่านกลับไปที่ประเทศของท่าน ออกนอกประเทศของเขาไปแล้ว ถ้าเกิดเป็นเชงเก้นก็คือออกนอกบริเวณของเชงเก้นไป อันนี้ถึงจะเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มี Custom Stamp ไปยืนยันเขายืนยันแบบไหนอ่ะก็ Custom Stamp เสร็จ ก็ส่งเอกสารกลับไปให้เขา ภายใน 21 วันนะครับ ตามหลักการเนาะก็เขาก็จะดึงเงินที่เขาจ่ายท่านคืนจากบัตรเครดิตของท่านไงครับ พร้อมกับค่าปรับด้วย ค่าธรรมเนียมด้วย บางทีเราได้ 20 ยูโรเขาอาจจะดึงคืนไป 25 ยูโรนะเพราะนั้นถ้าเกิดให้ผมแนะนำให้ไกด์เต้ยแนะนำนะครับ ผมก็แนะนำว่าจัดการเอกสารให้เรียบร้อยไปทำที่สนามบินทีเดียวเลย ถ้าเกิดท่านกลับจากออสเตรีย เวียนนา ท่านก็เอาเอกสารรวบรวมไป แล้วก็ไปทำที่สนามบินเวียนนาทีเดียวเลยนะครับ ข้อเสียมีนิดเดียวนั่นก็คือ ท่านซื้อของที่อิตาลีกลับจากเวียนนา ท่านไม่สามารถรับเงินสดได้นะครับ เขาจะจ่ายเงินคืนท่านเป็นบัตรเครดิตนะแต่ถ้าเกิดสมมุติท่านซื้อของในอิตาลี แล้วกลับจากอิตาลี อันเนี้ยรับเงินสดได้ อันนี้ถือว่าได้ว่าเป็นข้อตกลงของ สหภาพยุโรปนะครับเชงเก้นนะในเรื่องของการทำภาษี Tax refund สำหรับนักท่องเที่ยวแบบนี้สำหรับคำถามนี้นะครับก็น่าจะ เป็นที่เข้าใจกันนะเคลียร์กันแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมไกด์เต้ยไดอารี่ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ